ตรวจอาวุธลูกพี่ ดึงปืนขึ้นไว้ระวังแนวปืนด้านซ้ายไม่เอา แมกกาซีนอยู่ไหนไม่หันไปทางเพื่อน เก็บแมกกาซีน แนวปืนไม่หันไปทางนั้นคนอื่น ทางสไลด์ไม่หันไปไม่หันก็พุงตัวเอง ดึงค้างสไลด์ ค้างสไลด์ ค้างสไลด์ มันแข็ง เก็บโชว์โน่ อย่าหันไปทางเพื่อน อย่างนี้จำไว้นะอย่างนี้ยกอย่างนี้นิ้วไม่เข้ากรงไก เอาทาบไว้ นั่นละ เสร็จแล้วปลดสไลด์ลั่นไกไปยังแนวเป้า ปลดสไลด์ปลดสไลด์ลั่นไกไปยังแนวเป้าลั่นไกไปยังแนวเป้าเป้าอยู่ไหนเป้าพี่อยู่ฝั่งนี้ถูกต้องนั่นละ เก็บปืนเข้าซอง แค่คิดก็มันแล้ว